เอ้า <laughs> ได้อีกแล้ว <laughs> ไม่นะ อ้า ไม่เอาเซนบัก ใครเห็นก็ว่าตาย <laughs> อ่ะ อย่า อย่า อ้า ไอ้พวกนี้มันโรคจิตไอ้พวกโรคจิต ไอ้พวกโรคจิตอ้ามานะหมด อ้า เฮ้ยเป็นรถไม่ทัน อ้าจิบกาก เฮ้ยสวยเกินก็เกินปุยถ้าไม่เก่งจริงทำไม่ได้นะโอ้โหจังหวะจังหวะขี้โม้มาแล้วจังหวะขี้โม้มาแล้ว อ้า อย่า ตาย อ้า ช่วยด้วย
Why are you running? Why are you running?
อ้า เจจะตายก็ตายคนเดียวอย่ามายุ่งไก่ปู